สวัสดีจ้า ยายอ้อยอยู่บ้านบ่ เส โอ้ย ไล่หมาให้ยายลินเนี่ย ยายลินมาขายส้ม ส้มบ่จ้า ส้มบ่ ส้มบ่จ้า ยายลินมาขายส้ม โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาซื้อส้มซอยยายลินเนี่ย ย่างแต่คุ้มใต้ฮอดคุ้มเหนือ หมาไล่กับปานนั่นพี่น้อง ขายใกล้สิเบิดแล้วล่ะค่ะ พี่ อันยายลินมาขายส้มปลา ส้มผักกระเทียมป่า เป็นแล้วพี่น้อง เป็นแล้ว แซ่บ แซ่บ ยายลินก็เลยแบ่งไปขาย ผู้ใดค่าหมากค่าพลู ผู้ใดขาดข้าวคั่วขาดอัน เที่ยวไปใส่ลาบก้อยซอยแซ่เนี่ย มาเอานำยายลินเด้อ ข้าวคั่วยายลินก็ขาย บักพริกผงยายลินก็ขายได้ค่ะ ขายหมดคู่อย่างคู่แนว ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เอาบ่ ซื้อส้มผักแถมยายลิน เอาบ่ เอายายลินบ่ ทั้งลดแลกแจกแถมปานนี่ ผู้ดีตางาม ดุกะดุ มันกะมัน บ่มีผู้อยากได้ไปเป็นลูกไผ่เฒ่าแม่แน่บ่ ได้หลายเด้อพี่น้อง เฒ่าแฮง ข้าไปมุงหลังคาให้หมู่ให้พวก ให้อ้ายน้องผู้เพิ่นอันเฮ็ดซ่องใหม่ ยายลินก็นำไปส่องไปมุงหลังคาให้ ยายลินตายคักๆ ตาเหลียกตาดำ ตาย ออกมาหัวว่ามันงูกองเก๋ง เอาโลดพี่น้อง เก๋งกอง <laughs> กองเก๋ง <laughs> โอ๊ย ขออนุญาตบาดคำ ยายลินโม้ผิด โอ้ย จะเป็นล่ำผิดก่อน โอ้ย ห่าเนาะ เฮ้ย เนาะ ล่ำผิดก่อน ค่ะ มื้อนี้เป็นการเป็นงานแหน่จักหน่อย <laughs> อ้ายน้องสุผู้สุคนทั้ง 328 ท่าน ขอบคุณหลายๆ น้ำตาสิไหล ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มาติดตามยายลิน มาให้กำไรชีวิต ครบรอบเดือนเกิดยายลินเดือนนี้ค่ะ แล้วก็ยายลินนั่นก็ลงช่อง YouTube ได้ครบ 2 เดือนเต็มมื้อนี้พอดี ขอบบุญขอบคุณหลายๆ อ้ายน้องทั้ง 328 ท่านนะคะ ที่ปลูกหลังคาบ้านให้ยายลิน ที่นำอยู่นำส่งยายลินมาจนฮอดมื้อนี้ ยายลินขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ คันหาเทียคลิปใดอันใดบ่ดีก็ให้ตักเตือนยายลินนำแน่ค่ะลางเทื่อยายลินก็สิเว้าไปหลายแน่เนาะค่ะเนาะอย่าถืออย่าซ่ากันเด้อค่ะเด้อจังใดก็มาเป็นลูกในบ้านหวานในสวนแล้วมาเป็นอ้ายเป็นน้องมาเป็น มาเป็นหมู่เป็นพวกกันแล้วเฮาก็ให้ฮักให้แพงกันให้ส่วนให้ซอยกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะให้ส่วนให้ซอยกันสำหรับอัน อ้ายชายผู้เพิ่นมีช่องใหญ่ๆแล้วผู้เอื้อยพี่ผู้เพิ่นมีบ้านหลังใหญ่แล้วยายลินกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาซองมาเยี่ยมชม มาดึงเอาน้องเอานุง ให้ร่วมเดินทางไปนำกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับ ผู้ มาที่หลังกับว่าต้องเสียใจ วันนี้เราจะก้าวไปด้วยกันค่ะพี่น้องเฮาสิก้าวไปนำกันดึงเอากันส่วนเอากันค่ะคนเฮามันสิใหญ่สิเก่งสิกล้าไปผู้เดียวบ่ได้ดอกค่ะมันก็ต้องมีหมู่มีพวกมีพี่มีน้องเฮ็ดเฮียนก็เฮ็ดผู้เดียวบ่แล้วเด้อพี่น้องจ้ะผู้นึงเป็นค้อนผู้นึงก็สิเป็นตะปูเนาะค่ะเนาะค่ะผู้นึงแบกผู้นึงก็หามค่ะเฮามาซอยกันค่ะพี่น้องจุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่เดียวกันค่ะผู้ไปฮอดฟังฝันแล้วยายลินก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่ผ่านแล้วนั้นผู้ใดสิบ่ทันได้ผ่านนั้นเฮาก็มาสู่ไปนำกันค่ะ มื้อนี้ยายลินก็บ่ได้มีอีหยังหลายดอกค่ะกะ <coughs> ขออภัยค่ะแสบคอมื้อนี้แสบคอแห้งค่ะกะตั้งอกตั้งใจ มากราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องแต่ว่าสิมาในสภาพยายลินอินดี้ค่ะเพราะว่ายายลินอินดี้เป็นคนที่มีสไตล์เป็นของเจ้าของสามมือดีสี่มือป่วงค่ะพี่น้องคันเมื่อใดเจ้าเห็นข่อยงามๆหันกะสิแม่นผิดปกติละค่ะนี่คืออาการปกติค่ะคันเมื่อใดเห็นแต่งตัวงามๆยางเปิงเบิบเปิงเบิบ ผิดปกติ บ่ได้กินยาจ้ะ เมื่อนี้ก็ อาการปกติค่ะอาการปกติเป็นทั้งสี่ละจ้ะ อัน <coughs> ซองของเยลินนี่กะ ส่วนใหญ่แล้วเจตนาของเยลินนั่นกะสีมาแบ่งปันประสบการณ์ของการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ทางด้าน บวกและด้านลบนะคะค่ะอยากแบ่งปันตรงจุดนี้ออกไปถึงแม้นว่าพี่น้องอาจสิเคยเห็นจากช่องมาดามอื่นๆช่องเมียฝรั่งอื่นๆที่เพิ่นบอกเล่า90บอกเรื่องเล่าต่างๆแล้ว ก็ดีไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าต่างคนต่างความคิดเห็นต่างมุมมองค่ะยายลินก็สินำเสนอในมุมมองของยายลินซึ่งยายลินสิกราบขออภัยไว้ก่อนนะ มื้อนี้ตอนนี้คลิปนี้นะคะว่าบ่ว่าสิเป็นคลิปใดหากยายลินได้นำเสนอ ในแง่มุมต่างๆทัศนะ ทัศนคติต่างๆของการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศบ่ว่าสิเป็นเรื่องอีหยังก็แล้วแต่ ยายลินบ่ได้มีเจตนาสิไปพาดพิงถึงชีวิตมาดามผู้ใดทั้งสิ้นนะคะ ยายลินสิบ่มีเจตนาที่สิไปก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคลของผู้ใดทั้งสิ้นค่ะเฮามี สิ่งใดดีๆสิ่งใดที่เฮาอยากนำออกมาเสนอให้ผู้บางคนผู้เพิ่นบ่รู้เนาะค่ะเนาะให้เป็นวิทยาทานแก่ลูกผู้หญิงนำกันหรือว่าผู้เพิ่นอยากรู้อยากเห็นนำค่ะบ่แม่นว่า ยายลินสิเสนอแต่เรื่องด้านดีๆเด้อค่ะยายลินก็สิเสนอทั้งด้าน แย่ด้านลบเพื่อให้ได้มองเห็นการ ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหรือของคนประเทศนั้นๆ คือกันว่าเขามีความแตกต่างกันกับเฮาแค่ใด การเป็นอยู่ของเขาเจ้าคือกันกับเฮาบ่ทัศนคติของเขาเจ้า กับเฮานี่เป็นจังใดจังซี่นะคะคือนี่คือจุดประสงค์ของยายลินส่วนเรื่องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำยายลินบ่ใครถนัดปานใดดอกค่ะยายลินบ่ค่อยเก่งเรื่องนั้นยายลินเฮ็ดกับข้าว เก่งอยู่แต่ว่ายายลินบ่สามารถที่ สิมาคล่องตรงจุดนี้ค่ะยายลินบอกตรงหากเทื่อว่าคลิปใดผิดพลาดยายลินก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเรื่องการดำเนินชีวิตที่ว่าสาวไทยไกลบ้านเฮานี่ปรับ เปลี่ยนการกินการอยากพืชผักนานาชนิดที่อยู่ต่างประเทศเพื่อให้ <coughs> มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตพอเพียงแล้วก็การเอาตัวรอดเนาะค่ะเนาะการเอาตัวรอดบ่ว่าเฮาสิไปอยู่ไสเฮาก็เอาตัวรอดค่ะผักมีซีใบมันบ่คือบ้านเฮาหน้าตาบ่คือบ้านเฮาแต่ว่ารสชาติหรือว่ากลิ่น ก็ยังคล้ายคลึงกันอยู่ก็กินไปเฮ็ดไปเท่าที่สิเฮ็ดได้เพื่อให้คลายคิดถึงบ้านเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ว่าก็สิมีการนำเสนอข้อดีข้อเสีย ให้พี่ให้น้องฟังค่ะเพื่อให้มีความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายผู้นึงกินผู้นึงเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะบอกข้อผิดข้อถูกให้พี่ให้น้องฟังค่ะอย่าลิ้นกับพยายามที่สิเฮ็ดคลิปออกมาให้ดีที่สุดให้มีคุณภาพที่สุดค่ะแล้วก็ <coughs> ส่วนเรื่องเล่าชีวิตต่างๆมีหลายมุมมองค่ะมีหลายมุมมองแล้วอีกอย่างหนึ่ง ยายลินสิเป็นคนจังสี่เด้อพี่น้องเด้อยายลินเป็นคนมักม่วนค่ะสนุกสนานเฮฮายายลินบ่มักอีหยังที่ซีเรียสเพราะหยังว่าที่ชีวิตประจำวันเฮามันซีเรียสพอแล้วพี่น้องสิเอาความซีเรียสมากให้พี่ให้น้องเบิ่งเถาะแนวใดที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องยิ้มได้หัวได้หรือแม้กระทั่งยายลินอยู่บ้านผู้เดียวยายลินก็หัวค่ะหาแนวให้เจ้าของหัวบ่อย่างนึงก็อย่างใดลูกอยู่ลูกก็อดหัวแม่บ่ได้นี่คือชีวิตของยายลินค่ะผู้จังนึงก็สิว่าเป็นบ้าติอยู่ผู้เดียวก็หัว พี่น้อง บางเทื่อการที่เฮาเรียนรู้ที่สิอยู่ตัวคนเดียวเฮาต้องฮู้เด้อค่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้เฮามีความสุขอีหยังที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขโดยที่ไม่เบียดเบียนตัวเองหรือเบียดเบียนผู้อื่นเฮ็ดไปโลดพี่น้องค่ะ ค่ะเฮ็ดไปโลดความสุขเล็กๆน้อยๆที่เฮาสามารถเฮ็ดให้เจ้าของได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ยายลินขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อถึงอ้ายน้องสุผู้สุคนทั้งสปป.ลาวก็ดีทั่วทุกมุมโลกนะคะที่นำสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้ยายลินได้ฮู้ได้เห็นได้เบิ่งค่ะมันมีความหมายมีความหมายหลายเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอทุกๆติดตามทุกๆบ้านที่ยายลินได้ไปมุงหลังคาให้ได้ไปติดตามเบิงอาจสิเข้าไปตอบเม่นอาจสิเข้าไปทักทายซ่าอาจสิ บ่ได้ทันในช่วงที่หมู่เจ้าลงคลิปอยู่ยายลินก็ขออภัยหลายๆเพราะว่ายายลินเฮ็ดงานค่ะลางเทื่อก็ต้องแอบเบิงโทรศัพท์เมื่อใดพวกเขาสิไล่ออกค่ะยายลินก็ย่านคือกันค่ะเลิกงานมายายลินก็จังค่อยสิมามีเวลา 4-5 ชั่วโมงที่วนอยู่กับช่อง ทั้งของพี่ของน้องทั้งของเจ้าของค่ะเพื่อที่สิได้ติดตามเบิงติดตามมุงหลังคา เอาผักมีซีใบไปปลูกในหัวในสวนให้ข้าเจ้าเนาะค่ะเนาะเห็นซองน้อยๆเพิ่นเกิดขึ้นมาใหม่ๆยายลินลิโตลิโตนคือพ่อเจ้าของยายลินก็ฟ้าวไปเศร้าไปหยุมเอาค่ะคือเห็นใจเจ้าของค่ะเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ ฮักกันแพงกันไว้ดีกว่าสร้างกันค่ะพี่น้องเฮามีเท่านี้ล่ะค่ะ เฮามีบ้านหลังเดียวกันเด้อพี่น้องก็คือ บ้านพี่ยู่เนี่ยล่ะบ้านหลังเดียวกันค่ะเฮามาส่วนมาซอยมาต่างกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะมาส่วนมาซอยมาดึงกันค่ะอันใดที่ พ่อบอกพ่อเตือนกันได้เฮาก็บอกก็เตือนกันแนะแนวกันไปเด้อค่ะเด้อค่ะ <coughs> จังใดยายลินกะ สิขอจบคลิปไปซ้ำเนี่ยล่ะค่ะยายลิน <laughs> สิไปเอาส้มผัก ใบกระเทียมปลาใส่ช่องแข็งก่อนมันสิส้มหลายก็นี่ค่ะพี่น้องค่ะยายลินกับบ่ได้มีหยังดอกค่ะมาทักทายแล้วก็มาขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้ยายลินเป็นของขวัญวันเกิดให้ยายลินเด้อค่ะ เด้อ พี่น้องทุกคนนี่เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดของยายลิน ในช่วงเดือนนี้เดือนนี้เป็นเดือนเกิดเป็นวีคสุดท้ายของเดือนค่ะเป็นวันเกิดของยายลินขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะยายลินขอให้พี่น้องโชคดีสุผู้สุคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮ็ดอีหยังอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จมีความสุขสมหวังทุกสิ่งอย่างนะคะแล้วคลิปหน้าเฮาสิมาพ้อกันเรื่อง รักซ่อนเร้น ค่ะยายลินสิมาบอกเรื่องรักซ่อนเร้นรักลวงให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะยายลินไปแล้วค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ บาย